สวัสดีครับงาน ดี ไอ วาย ผมทำได้คุณก็ทำได้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาทำ ที่ชาร์จแบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เนี่ยครับ จาก พัดลมเก่า ตัวนี้เป็นพัดลมที่เขาใส่ถ่านนะครับหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เนี่ย มันใช้งานไม่ได้แล้ว เก็บพอดีเก็บมาจากถังขยะ เห็นแล้วเสียดายเดี๋ยว เอาแต่รางมาเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะไม่ซ่อมผมจะตารางมันเลยเหรอ เอามาทำที่ชาร์จแบต เพราะว่า มีถ่าน เยอะอยู่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์เนี่ยครับ แต่ยังไม่มีที่ชาร์จเดี๋ยวนี้จะมาทำที่ชาร์จครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้รู้สึกน่าจะผ่านการซ่อมมาแล้วน็อตเหลืออยู่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวผมจะแกะดู ก่อนว่า อะไรพอได้ใช้มั่งแต่เริ่มแต่ที่ที่อยากได้คือตัวรางครับ เดี๋ยวจะถอดเก็บไว้ก่อน ดูแล้วบอร์ดน่าจะเสียนะ เดี๋ยวเอาบอร์ดออก เอาบอร์ดออกเอาแต่รางมา นี่ออกแล้ว เดี๋ยวใบพัดนี้จะ ถอดเก็บไว้ก่อน ตัวชาร์จแบตที่ผมจะทำนี่ ง่ายๆครับไม่ยุ่งยาก อันนี้บอร์ดเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ อะไรมาใช้งาน น่าจะมีน็อตตัวหนึ่ง มีครับไม่มี นี่ถอดวงจรออกหมดแล้วใบพัดเอาออกไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจะ ทำแบบนี้เลยนี่ครับ วางชาร์จ ง่ายๆไม่ต้องไปตัดมัน หาสายไฟครับ แต่ดูขั้วบวกขั้วลบก่อน นี่นะครับ อันนี้ลบตัวสปริงครับ ด้านนี้บวก ต่อสายไฟเข้าเลยครับ ปรับลงเลย สีแดงบวก ถ้าใครไม่มีหัวแรงก็ปอกสายไฟยาวๆแล้วก็ พันก็เลยครับ ได้แล้ว อย่าดึง สายไฟด้านหลังให้มันตึงแล้วปอกให้มันสุดเลย ตัวนี้ก็เงียบๆไว้ก่อน เอาแบบง่ายๆเลย ยากไปจะทำตามกันไม่ได้ บางคนไม่มีอุปกรณ์ครับ นี่ครับอุปกรณ์ ที่ ขาดไม่ได้ ก็ขาดไม่ได้ทั้ง ทั้งหมดครับ ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งนั้นก็ ทำไม่ได้เหมือนกันครับ นี่ครับไอตัว ตัวชาร์จ รูตัวตัวรูชาร์จแจ็คนี่ครับ ตัวนี้เป็น สายชาร์จสายชาร์จหม้อแบต สายชาร์จหม้อแบตแบบนี้แบบนี้ครับเป็น รุ่นเสียบ ตัวนี้อยู่ที่น่าจะ สี่ สี่โวลต์ครับตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเช็คดูให้เดี๋ยวติดไอ้ตัวแจ็คก่อน สายยาวไปก็ตัด ตัดออก ใส่น้ำยาหน่อยเดี๋ยวไม่ติด วิธีต่อก็ ตัวในตัวเดินในนี่คือขั้วบวกนะครับตัวริมด้านล่างนี่คือลบ เห็นไหมครับเนี่ย ตัวที่เป็นเดือยนี้บวกคือตัวตัวด้านหลัง ตัวนี้ลบสองข้างเลยขาไหนก็ได้ ร้อน <laughs> ระวังด้วยนะมันร้อน นี่ต่อก็ บวกเข้าบวก ลบเข้าลบเดี๋ยวจะลบ เข้าตัวนี้ดีกว่า ตัวล่างตัวกลางกัน นี่ได้แล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองมาเช็ค ที่ชาร์จดูครับ ว่าใช้งานได้ไหม เช็คสายชาร์จ ปรับไปที่ สิบ เช็คดูครับจิ้มไปเลย ตัวกลางบวกด้านข้างคือลบ ขึ้นอยู่ครับขึ้นสี่สี่โวลต์ครับนี่ เนี่ย แสดงว่าสายชาร์จใช้งานได้ เสร็จละง่ายๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลอง ชาร์จเลย เดี๋ยวจะชาร์จ นี่ครับ ดูนะเดี๋ยวผมถอดถ่านออกก่อน เดี๋ยว พอเราใส่ถ่านไปปุ๊บไฟชาร์จจะขึ้นเลยนะไฟชาร์จสีแดง ชาร์จพอ แบตเต็มแล้วไฟจะเป็นสีเขียว จะตัด ไฟจะตัดเอง เห็นไหมครับไฟแดงขึ้น นี่ถ้าเต็มจะเป็นสีเขียวแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นไงครับ ที่ชาร์จแบต แบบง่ายๆตัวนี้ก็เก็บไว้ ชาร์จโคมได้อีก ไม่ต้องไปตัดต่อตรงให้มันเสียของ นี่วิธีทำที่ชาร์จแบตแบบง่ายๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม นี่ครับง่ายๆ ที่ชาร์จแบตจากพัดลมเก่า ขอบคุณมากครับที่รับชม